รถสวยน่าใช้มีเข้ามาใหม่แนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมอีกหนึ่งคันสำหรับสาวก Mazda นะ จัดไปครับ Mazda 2 1.3 SP Sedan รถปี 22.23 ภายนอกเหลี่ยมสันตัวรถต้องบอกว่าสวยฉ่ำทั้งคัน สีเดิมแท้โรงงาน Mazda แน่นอนนะครับ รถคันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้ไมล์เพียง31,000กับราคา 439,000 พี่ๆที่เป็นสาวก Mazda ไม่ควรพลาดคลิปนี้ของพี่วีรับประกันได้ว่าเจ้า Mazda 2 คันนี้คุ้มสุดน่าใช้จัดไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่วีนะ กลับมาพบเจอกับพี่วีอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวรถสวยๆของบริษัทเพชรยนต์ที่เสรีไทย 95 ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารถเข้าใหม่สภาพสวยพร้อมใช้สำหรับพี่ๆจัดให้สำหรับสาวก Mazda สีแดงฉ่ำๆคันนี้รับประกันได้ว่า Mazda 2 1.3 SP Sedan ปี 22.23 สีแดงคันนี้คุ้มค่าน่าใช้ในเลขไมล์เพียง 31,000 กับราคา 349,000 ตัวนี้สิ่งที่พี่ๆจะได้รับจากรถคันนี้ นอกจากโครงสร้างรถที่สภาพสวยเดิมแท้โรงงานแล้ว ด้านหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ LED วงแหวนมีมาให้แล้วนะครับ โคมด้านหน้า โคมสีดำภายในรมดำเรียบร้อยสภาพสวยเลย ลักษณะของตัวชุดกันชนตัวด้านหน้าต้องบอกว่าสภาพสวยกริบมากๆนะครับในส่วนของตัวสีสันฝากระโปรงกันชนหน้าทุกอย่างกริบมากเส้นคมสวยชัดสีฉ่ำทั้งคัน สีแดงของ Mazda เนี่ยสวยดุอยู่แล้วนะครับ คุ้มค่ากับคุณลูกค้าที่อยากได้ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแน่นอน ในส่วนของงานตัวรถเนี่ยจับให้ดูเห็นไหมสีฉ่ำๆแบบนี้นี่ยังไม่ได้ขัดเคลือบนะ ถ้าลูกค้าให้ความสนใจแจ้งพี่วีมา เดี๋ยวจัดให้หล่อๆแน่นอนสำหรับเจ้า Mazda 2 1.3 SP Sedan คันนี้ ด้านข้างล้อแม็กได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้ว สวยเดิมนะครับ สีเทาเมทัลลิก ในส่วนของระบบห้ามล้อตรงนี้ได้มาเป็นดิสเบรก4ล้ออ๋อโทษครับ ตัวนี้ได้มาเป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ ผมขอโทษที ในส่วนของตัวล้อแม็กสภาพสวยทั้ง 4 วงชุดโครงสร้างด้านล่างพี่วีตรวจเช็คให้หมดแล้ว รวมไปถึงในส่วนของตัวงานโครงสร้างเห็นไหมว่าเส้นคมชัดมากซุ้มล้อ ด้านข้างตัวรถทุกอย่างสภาพสวยหมดเลยนะครับ รถคันนี้ได้มาเป็น มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็กุญแจ Keyless Smart Entry มีมาให้ครบเลย ด้านท้ายรถนะครับ ไฟท้ายเดิมแท้ของโรงงานติดตั้งมาให้แล้ว สัญลักษณ์โลโก้ Mazda ตูดเป็ดด้านหลังมีมาให้ด้วย ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังติดตั้งมาให้แล้ว 4 จุดนะ แผงทับทิมซ้ายขวาติดตั้งมาให้ ลักษณะปลายท่อเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัวรถต้องบอกเลยว่าสีสวยมากลักยิ้มไม่มีสักจุด สภาพสวยพร้อมใช้รถติดฟิล์มมาให้แล้ว สามารถนำไปใช้งานได้เลยสภาพกริบมากๆ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ กับคุณลูกค้าที่อยากได้รถในกลุ่มที่เป็นเครื่องยนต์ 1,300นะตัวนี้ ส่วนมีตัวด้านหลังตัวนี้มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ สามารถกดเปิดประตูฝาท้ายจากรีโมทได้เลยแบบนี้นะ สามารถเปิดขึ้นมาและเก็บอุปกรณ์ภายในได้แบบกว้างและลึกแบบนี้เลยนะครับ ตัวถาดรองสัมภาระด้านหลังมีมาให้แล้วปั๊ม Mazda 2 ชัดเจนนะ รวมไปถึงในส่วนของตัวเบาะด้านหลังของ Mazda เนี่ยสามารถปรับพับได้จากจุดตรงนี้นะ สามารถดึงนะครับเบาะก็จะพับทำให้คุณลูกค้าได้พื้นที่การจัดเก็บของด้านในที่กว้างและลึกมากขึ้น ลักษณะของตัวรถคันนี้อย่างที่พี่วีแจ้งไปนะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยนะ ตัวรางน้ำเม็ดอาร์คลักษณะของตัวร่องน้ำตัวหลังเนี่ยของเดิมสีเดิมแน่นอน และไฟท้ายก็ได้มาเป็นของเดิมนะครับไทโคอิโตะแบบนี้เลย รวมไปถึงในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงด้านข้าง หัวน็อตเดิมๆมีมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ รับประกันเลยนะครับว่างานโครงสร้างของรถที่บริษัทยนต์เราเน้นย้ำรถที่เป็นโครงสร้างเดิมสวยๆแบบนี้มีมาให้ทุกคันแน่นอนนะ ถ้าพี่ๆไม่สะดวกเดินทางเข้ามาชมรถที่บริษัทเนี่ยดูคลิปของพี่วีก็จะเห็นรถแบบนี้ทุกๆวันนะครับ ในส่วนของตัวด้านในนะ ลักษณะภายในของรถคันนี้ครับ ภายในตกแต่งโทนสีดำเป็นหลักนะ เดินได้ด้วยด้ายสีเทาสวยๆ แบบนี้ พวงมาลัย multifunction จอ touchscreen แอร์เป็น manual แบบนี้นะครับ ชุดเกียร์ออโต้ระบบในส่วนของการปรับเปลี่ยนโหมดวิทยุนะ สามารถปรับจากปุ่มตรงคอนโซลตรงกลางได้เลยนะครับ ในส่วนของดีไซน์ตัวนี้เป็นของ Mazda มีมาให้แล้วทุกคันแน่นอน รวมไปถึงในส่วนของตัวหัวน็อตด้านข้างนะครับ เห็นไหมว่าหัวน็อตสภาพสวยๆแบบนี้เลย และโครงสร้างเราสวยแบบนี้ทุกคันอย่างที่แจ้งไปนะครับทั้งหน้าและหลังเบาะเนี่ยผมบอกเลยเป็นเบาะหนังเดิมสวยตึงนะครับ ไม่มีการปรับแต่งไม่มีย่น มีแต่ปรับสภาพให้การใช้งานใกล้เคียงกับรถใหม่ป้ายแดงมากที่สุดแน่นอนนะครับ ภายในเห็นไหมคอนโซลกลาง ไม่มีรอยลักษณะของการใช้งานแม้แต่น้อยนะครับ อยู่ในสภาพสวยกริบพร้อมใช้ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้าน พร้อมใช้จริง ๆ รถคันนี้เนี่ยอย่างที่พี่วีแจ้งไปนะครับ ตัวรถ 1.3 SP Sedan ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รถปี 22.23 ตัวนี้ได้เลขไมล์มาน้อยด้วย 31,000 เท่านั้น กับราคาตั้งขาย 439,000 ถ้าพี่ๆสนใจรถคันนี้นะ ผมบอกเลยซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ถ้าอยากได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษก็ทักหาพี่วีนะครับรับประกันได้ว่าคุ้มค่าเดี๋ยวจัดให้แบบฉ่ำๆเลยรถคันนี้ ในส่วนของคุณลูกค้าอยากซื้อเป็นเงินสดนะครับทักมาหรืออยากได้จัดไฟแนนซ์ครับรถคันนี้จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 เท่านั้นรวมทุกอย่างแล้วนะพี่ๆสามารถนำรถคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับภายในในส่วนของตัวภายในอย่างที่พี่วีแจ้งไปนะครับเบาะตัวนี้ได้มาเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเรียบร้อยนะและที่สำคัญลักษณะของเนื้อเบาะเห็นไหมว่าลักษณะเบาะเนี่ยสวยตึงมากๆพวงมาลัย multifunction ภายในของเจ้ารถ Mazda ทุกคนรับทราบอยู่แล้วนะครับว่าภายในออกแบบตกแต่งได้ค่อนข้างสวยงามลงตัวในทุกปุ่มฟังก์ชันใช้งานได้เต็มระบบแน่นอนและที่สำคัญลูกกุญแจแบบนี้มีมาให้นะครับแบบนี้เลย Keyless Smart Entry และให้ดูด้านล่าง ป้ายเพจรุ่นรถครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นองค์ประกอบของรถ1คันที่สมควรจะมีแน่นอนกับรถมือ2ที่สามารถเช็คตรวจสอบได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่วีเปิดให้ชมในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้ารถสักนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้ ตัวห้องเครื่องเครื่องยนต์สภาพสวยประมาณไหน ซึ่งรับประกันได้เลยว่าตัวนี้พิเศษจริงๆนะครับสำหรับคุณลูกค้า อ่ะ เปิดให้ชมครับในส่วนของงานโครงสร้างฝากระโปรงชุดหน้าเครื่องยนต์ทุกอย่างเห็นไหมว่าเบ้าโช้คสวยๆหัวน็อตเดิมๆแก้มซ้ายแก้มขวาหัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีแกะได้ฝากระโปรงเดิมแท้มาสีของฝากระโปรงเดิมแท้จะเป็นสีประมาณนี้นะครับสีจะเฟดกว่าสีตัวรถนะแต่อันนี้ได้เดิมแน่นอนนะครับเรารับประกันในส่วนของงานแบตเตอรี่นะครับชุดเครื่องยนต์ของเหลวทุกอย่างบริษัทเพชรยนต์ดูแลให้เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถที่ได้ออกไปเป็นรถที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันคุ้มค่าน่าใช้กับคันนี้ที่พี่วีและบริษัทเพชรยนต์จัดให้ในราคาที่สุดคุ้มแน่นอนนะครับผมถ้าคุณลูกค้าอยากได้รถคันนี้นะพี่วีเรียนเชิญที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับเข้ามาชมรถตัวจริงรถคันเป็นๆกับพี่วีได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่2เสรีไทย 95 รับประกันได้ว่าเจ้า Mazda 2 1.3 SP Sedan คันนี้ไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังแน่นอนเลขไมล์เพียง31,000กับราคา 439,000 จะได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 รวมทุกอย่างแล้วไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวทักหาพี่วีเถอะบริการดีๆมาตรฐานดีๆมีให้พี่ๆแน่นอนซื้อรถมือ2ซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าอยากได้รถคุณภาพเกรด A และการบริการดีเยี่ยมต้องกับพี่วีและบริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะครับผมรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา add ไลน์โทรเบอร์ที่พี่วีทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับรับประกันได้ว่าพี่ๆจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คลิปนี้ขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบนะ รบกวนกดติดตามกดถูกใจให้กับช่องของพี่วีหน่อยนะครับมีโอกาสกลับมาพบเจอกันใหม่กับการรีวิวสวยๆของบริษัทเพชรยนต์โดยมีพี่วีมารีวิวให้ชมแบบนี้ถึงบ้านเลยนะครับขอบพระคุณมากแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ